ระหว่างที่ผมกำลังนั่งเล่นเกมตามปกตินะฮะจู่ๆมันก็มีความคิดหนึ่งลั่นเข้ามาในหัวว่า ไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือว่าตัวเราเนี่ยบางครั้งนะฮะพอแค่เปลี่ยนสี เท่านั้นแหละความเก่งมันก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ และหลังจากนั้นผมก็ ปรบมือคิดได้เลยว่า งั้นเรามาพูดถึงการย้อมแมวในตัวเกมกันดีกว่าในวันนี้นะฮะว่ามันมีเกมไหนบ้างที่ย้อมแมวออกมาได้ดี แล้วก็เกมไหนย้อมแมวออกมาได้ไม่ค่อยดีนักนะฮะมาเรามาเริ่มจากซีรีส์ของ Mega Man หรือว่า Rockman กันก่อนเลย ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแม้กระทั่งซีรีส์นี้ก็มีการย้อมแมวเกิดขึ้นด้วย ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะเป็นการย้อมแมวที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักสักเท่าไหร่นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นในภาค X3 นะทุกคนคงจะคิดถึงเกราะของ Max Armor ที่ X ใส่นะฮะ ซึ่งเกราะนี้นะฮะมันมีความพิเศษตรงที่ว่าหากได้ Hyper Chip มาและใส่เข้าไปเพิ่มเติมนะฮะ Max Armor เนี่ยก็จะกลายเป็น Hyper Max Armor นะฮะแต่อย่าคิดนะฮะว่ามันจะแตกต่างจาก Max Armor สักเท่าไหร่ เพราะว่านอกจากความสามารถที่เพิ่มเติมขึ้นมาทุกด้านแล้วนะฮะ มันก็แค่เป็นการเปลี่ยนสีเป็นสีทองก็แค่นั้นเอง แต่ผมก็พอทำใจยอมรับได้อยู่เนื่องจากว่าในภาคก่อนๆนะฮะก็คือแบบว่าพวกฮาร์ดแวร์อะไรเนี่ยมันยังไม่ได้ก้าวกระโดดสักเท่าไหร่อะไรใช่ไหมฮะ ดังนั้นจะใส่เกราะเข้ามาเยอะๆเนี่ยมันก็เปลืองเนื้อที่จนกระทั่งมาถึงพวกแบบ gen ใหม่ๆ อย่างภาค 5 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นว่าพอมาเป็นภาคหลังๆเงี้ยตัวเกราะนะฮะก็ในแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีมากกว่า 1 เกราะขึ้นไปแล้วนะฮะแต่ มันมีแต่อยู่พอมาถึงภาคที่ 8 นะฮะกับไอ้ Neutral Armor เนี่ยผมขอบอกเลยว่าผมรับไม่ได้จริงๆ เพราะอะไรกันเหรอ จริงอยู่ว่าในภาคที่ 8 เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่เกราะเดียวฮะมันก็จะมี Icarus Armor Hermes Armor หรือแม้กระทั่ง Ultimate Armor ในภาคนี้มันก็ยังมี แต่ว่าทุกๆเกราะที่ผมกล่าวไปข้างต้นนี้นะฮะมันเป็นแค่การเปลี่ยนสีเท่านั้น มันเหมือนกับว่าพอมาถึงภาคที่ 8 นะฮะทางแคปหมูเนี่ยหมดมุกคิดเกราะใหม่ขึ้นมาหรือเปล่ายังไงผมก็ไม่ทราบ แล้วก็สำหรับซีรีส์ย่อยนะอย่างภาค Exe หรือว่า Battle Network เนี่ยอันนี้ทำใจไว้ได้เลยว่ามันจะมีศัตรูหลายตัวมากในเกมนี้ที่จะมีการย้อมแมวนะอย่างน้อยๆก็ 2 รอบ แถมมันไม่ใช่การย้อมแมวที่ดีสักเท่าไหร่ด้วยเนื่องจากว่าการย้อมแมวนี้นอกเหนือจากแค่เปลี่ยนสีนะฮะมันก็แค่เป็นการเพิ่มความไว และก็เพิ่มความรุนแรงในการโจมตีของศัตรูเพิ่มขึ้นแค่นั้นอาจจะมีบางตัวที่เพิ่มอาการผิดปกติเข้ามา แต่มันก็ moveset เดิมๆนั่นแหละฮะแต่ผมก็พอจะเข้าใจได้ว่าแหละว่ามันเป็นตลับ Game Boy Advance ฮะมันมีเนื้อที่จำกัดการใช้วิธีย้อมแมวน่าจะเป็นวิธีที่สมเหตุสมผลมากที่สุดนะฮะคือจะแบบดีไซน์มากก็ไม่ได้มันเปลืองเนื้อที่ สรุปแล้วก็คือสำหรับซีรีส์ของ Mega Man อาจจะมาจากการที่แบบว่าฮาร์ดแวร์มันเป็นข้อจำกัดนั่นแหละฮะแต่ก็นั่นแหละฮะการย้อมแมวเนี่ยมันก็ ฟังดูกี่ทีกี่ทีสำหรับอันนี้มันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ โดยเฉพาะ Neutral Armor นี่ก็คือผมรับไม่ได้จริงๆ อันนี้น่าจะแบบว่าหมดมุกในการดีไซน์เกราะจริงๆนั่นแหละ ก็เลยเอาแบบวิธีมักง่ายแบบนี้มาใช้นะฮะ โอเค ต่อมากับเกมถัดไป ซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่ทุกเรารู้จักกันดี นั่นก็คือซีรีส์ยูกิโอนั่นเองนะฮะ แม้แต่กับการ์ดเกมก็ยังไม่เว้น สมัยก่อนนะการ์ดโบราณโบราณเนี่ยก็มักจะมีการย้อมสีให้เก่งขึ้นนะฮะยกตัวอย่างเช่นสลามธรรมดากับสลามสีส้มคูรีโบกับปีศาจใต้หลังคาแต่ที่พีคที่สุดก็คือสุสานแมมมอสกับสุสานแมมมอสสีทอง <laughs> คืออันนี้แค่เอาไปชุบทองเพิ่มเฉยๆแล้วก็ stat เพิ่มขึ้นมาอีกเกือบจะเท่าตัวเลยทีเดียวนะฮะก็เรียกได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยผมจะเรียกว่ายังไงดีล่ะพอเข้าใจได้อยู่เนื่องจากว่าคนแบบดีไซน์ art card สมัยก่อนเนี่ยคงจะมีแต่อาจารย์คาซุกิทาคาฮาชิแล้วก็คนที่เป็นผู้ช่วยอีกไม่กี่คนฮะผมก็พอจะเข้าใจได้สมัยก่อน art card มันเลยออกมาแบบค่อนข้างที่จะเดิมๆอ่ะแบบเป็นสไตล์แกเลยแต่พอยุคหลังๆนะฮะมีคนช่วยวาดเพิ่มเติมเยอะแยะขึ้นมานะฮะการย้อมแมวเนี่ยในซีรีส์ยูกิโอมันเลยได้หายไปนะฮะเราจะได้เห็นแบบ art card แล้วก็ลายเส้นใหม่ๆในแต่ละเขาเรียกว่า archetype อะไรอย่างนี้ไปเลยนะฮะในยุคปัจจุบันก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยอาจารย์คาซุกิแกคงจะเหนื่อยมากแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับการที่แกต้องจากไปด้วยนะฮะแกจากไปอย่างวีรบุรุษแล้วโอเคต่อมาก็จะเป็นซีรีส์ของ Persona นะฮะแม้ว่าจะเกิดขึ้นน้อยเช่นกันแต่ก็ต้องยอมรับว่า <laughs> ซีรีส์ Persona เนี่ยก็มีการย้อมแมวเกิดขึ้นนะฮะยกตัวอย่างเช่นในภาคที่3นะทุกคนคงยังจะจำออร์เฟียสได้นะซึ่งก็เป็น Persona ของตัวเอกอย่างมาโคโตะนั่นแหละมีการย้อมแมวเปลี่ยนสีนิดหน่อยคือมันนิดหน่อยจริงๆแต่กลับมาพร้อมค่า stat อันมหาศาลเลยนะฮะโอ้โหแล้วก็เรื่องชื่อนี่ไม่ต้องกล่าวถึงมันไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแค่เติมคำว่าเทลอสเข้าไปหรือเรียกสั้นๆก็คือออร์เฟียสเทรอสนะฮะมันอาจจะเติมนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันเก่งขึ้นมากจริงๆแล้วก็เป็นร่างที่แกร่งที่สุดของออร์เฟียสนะฮะแต่ถ้าหากจะให้ผมเลือกนะ ผมขอเลือกร่างเกือบสุดยอดอย่างเมไซอามันน่าจะดูดีกว่าดูดีไซน์สิฮะคือเราจะเห็นว่าโอเคแหละดีไซน์มันก็อิงมาจากออร์เฟียสแหละแต่เมไซอาเนี่ยมันดูเท่แล้วก็เห็นพัฒนาการขึ้นเยอะใช่ไหมฮะถ้าเป็นแบบนั้นน่ะทำไมในภาคที่3อ่ะตั้งแต่ตอนนั้นทำไมไม่เอาเมไซอามาย้อมสีแทนฟะทำไมต้องกลับมาใช้ดีไซน์เดิมแล้วก็แค่ย้อมสีให้มันดูแบบง่ายกว่าเดิมผมก็ไม่เข้าใจฮะถ้าหากว่าเอาเมไซอามาทำการย้อมสีเนี่ยมันน่าจะดูมีสง่ามากกว่ายกตัวอย่างเช่นในภาคที่5นะอย่างที่เราได้เห็นกันจากการที่เอาเมไซอามาย้อมสีกลายเป็นเมไซอาปิกาโร่นะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะก็จะมีพวก persona ของตัวละครหลักเนี่ยโดนจับมาย้อมสีในภาค 5 เนี่ยหลายตัวมากเลยให้กลายเป็นเวอร์ชันปิกาโร่ถ้าหากว่าถามว่าปิกาโร่มันเป็นแบบไหนมันจะมีจุดเด่นก็คือจะมีสีแดงแล้วก็มีลายสก๊อตแถมมาด้วยนะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่ามีหลายตัวมากเลยที่กลายเป็นปิกาโร่และบางตัว skill ก็จะแตกต่างจากร่างเดิมด้วยนะฮะส่วนพวก Shadow ก็จะมีการย้อมแมวอยู่บ้างนิดหน่อยนะฮะยกตัวอย่างเช่นสลามกับแบล็กอูสนะฮะซึ่งก็ไม่ว่าจะมองมุมไหนเนี่ยมันก็ตัวเดียวกันจริงๆแค่สีมันเข้มขึ้นก็แค่นั้นแหละสำหรับซีรีส์ Persona นะฮะก็ไม่ได้มีการย้อมแมวเกิดขึ้นบ่อยก็ถือว่าไม่เป็นไรก็พอหยวนๆกันไปได้นะฮะทีนี้ก็จะมากลับซีรีส์ Dragon Ball บ้าง อาจจะเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่เกิดการย้อมแมวหลายรอบตั้งแต่ในเวอร์ชันเกมรวมถึงในเวอร์ชันอนิเมะและก็มังงะด้วยนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเจาะจงแค่ภาคเก่าๆ อย่างเช่นภาค Final Bout เท่านั้นก็แล้วกัน ที่เอาจริงๆนะฮะแต่หากว่าจะทำโกคูซูเปอร์ไซย่าด้วยการนำเอาโมเดลเดิมมาใช้เนี่ย ผมก็ไม่ได้ว่านะ เพราะว่าก็เข้าใจแหละ PS1 เนี่ยความจุแผ่นมันก็อย่างมากก็แค่ 700-800 เมกอะนะ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็ช่วยเปลี่ยน moveset ให้มันหลากหลายกว่าเดิมได้ไหม ก็คือแบบคิดภาพดูนะฮะ ในภาคนี้เนี่ยมีโกคู 3 แบบใช่ไหมฮะ ก็คือโกคู GT ธรรมดา โกคู GT Super Saiyan แล้วก็โกคู Super Saiyan Full Power คือแบบ 3 แบบนี้ฮะ คือนอกเหนือจากโมเดลที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยแล้ว moveset นี่มันคือของเดิมชัดๆเลย ถ้าหากจะย้อมแมวนะ อย่างน้อยๆก็ขอแบบเนื้อในแบบ moveset เนี่ยให้มันแตกต่างกว่าเดิมสักหน่อยไม่ได้หรือไง แต่หลังๆเนี่ยเหมือนว่าเขาจะรับรู้แล้วก็พัฒนาขึ้นนะฮะ อย่างเช่นในภาคไอ้บูโดไคเทนไคอิชิ3เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าหากว่าโกคูทำการเปลี่ยนฟอร์มเมื่อไหร่นะฮะท่วงท่าก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย combo แล้วก็ skill พิเศษเนี่ยก็จะแตกต่างขึ้นด้วย อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าการย้อมแมวแบบที่ดีฮะไอแบบของเก่าเนี่ยคือไม่เอาเลย คือเปลี่ยนแค่โมเดลแต่ว่าท่ามันเหมือนเดิมฮะถัดมากับซีรีส์โปเกมอนนะฮะสำหรับโปเกมอน shiny เนี่ยผมมองว่าตัวสีแปลกๆหายากๆเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะ มันเป็นเสน่ห์ของพวกนักสะสมระดับ hardcore อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการจะหาตัวเจอเนี่ยคือแต่ละตัวเนี่ยมันยากมากๆโอกาสเนี่ยน่าจะเกิน1ใน200,000เลยนะ แต่ที่ผมต้องขอบ่นหน่อยเนี่ยก็คือพวก shiny บางตัวเนี่ยสีมันแทบไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยโว้ย คือเพื่ออะไรฮะ ถ้าหากว่าจะทำ shiny เนี่ย อย่างน้อยๆก็ทำสีมัน contrast กันไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าหากแบบยกตัวอย่างเช่นดีๆเลยนะ เกียราดอสเงี้ย เกียราดอสปกติจะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมฮะ พอแบบเป็น shiny ก็กลายเป็นสีแดง นี่คือตัวอย่างของการเป็น shiny ที่ดีฮะ มันมีความ contrast แบบตรงกันข้ามไง คือไม่ต้อง contrast ก็ได้แต่ขอให้มันสีแบบแตกต่างหน่อยอะไม่ใช่แบบว่าดูอย่างไอ้กาบูเลียสอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างนะฮะ คือตัวธรรมดากับตัว shiny อ่ะสีมันสีโทนเดียวกันเลยฮะแทบไม่ได้ต่างกันเลย เหมือนเข้า Photoshop แล้วปรับ hue นิดหน่อย ให้มันแบบแตกต่างกันนิดๆแล้วก็ออกโปรแกรม แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าส่วนน้อยแล้วกันมันไม่ได้มีมากที่แบบว่ามันออกมาแย่ไง เพราะว่าไอ้ shiny ตัวอื่นๆมันก็ดูได้อยู่ โอเค ถ้าหากว่าเราพูดถึงโปเกมอนเนี่ยเราก็จะอดพูดถึงดิจิมอนบ้างก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมไม่ว่าทางดิจิมอนนะฮะจะไม่ได้มีดิจิมอนทุกตัวนะที่นำมาทำการย้อมแมว แต่ก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นอีกหนึ่งในซีรีส์ที่มีการย้อมสีบ่อยมากๆเช่นกันนะฮะยกตัวอย่างเช่นทอยอากุมอนเนี่ยก็ล่อไปแล้วนะฮะ3แบบได้แก่ Shadow Toy แล้วก็ Clear Toy แล้วก็ตัวธรรมดา ส่วนอากุมอนเองเนี่ยก็จะมีพวกสโนอากุมอนรวมไปถึงแบล็กอากุมอนหรือแม้กระทั่งเลโอมอนเนี่ยก็จะมีแพนจามอนหรือว่าสโน เลโอมอนอย่างเงี้ยอีกนะฮะไหนจะ ไอ้นูเมมอนกับเกเรมอน โกลเด้นนูเมมอนกับแพทินัมนูเมมอนอย่างเงี้ยโอ้โหผมเรียกได้ว่ามันมีเยอะจริงๆในซีรีส์นี้แต่อย่างน้อยๆก็ถือว่ามันก็แค่ย้อมแมวในบางจุดนะเพราะว่าพอแบบพูดถึงสายวิวัฒนาการแล้วก็เนื้อในเนี่ยมันก็แตกต่างจากของเดิมบ้างอยู่หรอกแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันออกแนวค่อนข้างที่จะขี้เกียจอยู่เหมือนกันนะสำหรับซีรีส์นี้แต่ถ้าเราจะมาพูดถึงการย้อมแมวแบบสร้างสรรค์นะฮะผมยกให้ซีรีส์หนึ่งเป็นซีรีส์ที่ดีมากนั่นก็คือ Monster Rancher หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของ Monster Farm นะฮะแม้ว่าจริงๆแล้วสปีชีส์ monster ในเกมนี้ไม่ได้มีเยอะเท่ากับดิจิมอนหรือว่าโปเกมอนเลยแม้แต่น้อยนะฮะแต่ว่าแนวคิดในการย้อมแมวของซีรีส์นี้กลับทำออกมาได้ดีกว่า2เกมที่ผมกล่าวไปนั่นก็คือระบบฟิวชั่นนะฮะเกมนี้เราสามารถนำเอา monster 2สายพันธุ์ที่ต่างกันมาผสมกันได้นะฮะและเราก็จะได้พันธุ์ผสมที่ดียิ่งขึ้นซึ่งบางอันเนี่ยมันทำดียิ่งกว่าเปลี่ยนสีอีกนะฮะจนแบบเปลี่ยนคุณลักษณะไปเลยเท่านั้นไม่พอนะฮะมันยังส่งผลต่อค่า status ในการเจริญเติบโตอายุไขนิสัยรวมถึงกระบวนท่าในการเรียนรู้ก็จะแตกต่างไปด้วยนะฮะจัดได้ว่าเป็นการย้อมแมวที่ลงทุนนะผมบอกเลยยกให้เลยว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ย้อมแมวได้เกรด A ซะ อีกเกมหนึ่งก็ไม่ใช่อะไรเลยนั่นก็คือ Monster Hunter นี่เองนะฮะที่มักจะนำเอา monster ชนิดต่างๆเนี่ยมาเปลี่ยนสีให้เก่งขึ้นแล้วก็บวกท่วงท่าที่ต่างออกไป คือเอาจริงๆนะน่าจะแทบทุกตัวในซีรีส์นี้เลยที่จะมีการย้อมสีแม้กระทั่งตอนนี้นะฮะผมยังคิดไม่ออกเลยว่ามันมีสายพันธุ์ไหนบ้างที่มันไม่ได้มีตัวหลากสีนะดังนั้นแล้วถ้าหากจะให้เราสรุปเลยก็คือสมมติว่าถ้าหากว่า Monster Hunter มี Monster ทั้งหมด30ตัวใช่ไหมก็ต้องคิดไปเลยว่าโดนย้อมแมวไปแล้วมากกว่า30ตัวนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าชนิดหนึ่งมีแค่2สีนะมันอาจจะมี 3-4 สีเลยก็เป็นได้ซึ่งการย้อมแมวเนี่ยก็ยังส่งผลไปถึงชุดที่เราใส่ด้วยยกตัวอย่างเช่นชุดของ Leoleus นะฮะแบบธรรมดาถ้าหากเทียบกับสีเงินเนี่ยก็คือดีไซน์มันไม่ได้แตกต่างกันเอาซะเลยนะแค่เปลี่ยนสีก็แค่นั้นแล้วก็เปลี่ยน stat อะไรอย่างเงี้ยลองคิดภาพว่าถ้าหากตัดการย้อมแมวออกไปนะฮะเราจะได้จำนวน monster ใหม่ๆเพิ่มเข้ามากว่าเท่าตัวในซีรีส์นี้เลยนะฮะแต่ทางซีรีส์นี้กลับเลือกที่จะย้อมแมวน่าจะดีกว่าเรียกได้ว่าขี้เกียจคิดไง ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการย้อมแมวในวิดีโอเกมของผมในวันนี้สำหรับทุกท่านนะฮะถ้าหากว่าใครมีเกมที่ตัวเองชื่นชอบแล้วเกิดการย้อมแมวขึ้นก็สามารถที่จะเอามาแบ่งปันรับฟังกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ